สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเหรียญ หลวงพ่อรวยอัคคสาโล วัดมาบตาพุดจังหวัดระยอง ให้ได้ชมกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญนำฤกษ์นะครับ นำฤกษ์งานบุญกฐินปี หกห้า นะครับ ซึ่งออกเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เองนะครับ เหรียญชุดเหรียญธรรมดายังไม่ออกนะครับ ไปออกนู่นเลยพร้อมงานบุญกฐินนะครับ แต่ชุดนำฤกษ์นี่ออกมาก่อนนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ครับ เป็นเหรียญนาคปกนะครับ เหรียญนาคปก นี่ก็จะเขียนที่ระลึก อายุ ครบ แปดสิบแปด ปีนะครับ ตรงนี้ก็ตอกนำฤกษ์ ข้างนี้ก็ตอกโค้ดคำว่ารวยนะครับ ตรงนี้ก็ตอก โค้ดย่อ ชื่อวัดนะครับ มตพ มาบตาพุดนะครับ ข้างล่างนี้ก็เป็นโค้ดอุ โค้ดตัวอุนะครับ อีกฝั่งทางนี้ก็เป็นโค้ดตัวนะนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโค้ดสลา ข้างล่างนี้ก็เป็นเลข run number นะครับ โอ้ต่อโค้ดเยอะเลยนะครับ กล้องก็ไม่ซูมเนาะ เป็นเหรียญนาค ปกนะครับ พื้นเหรียญก็จะเป็นเสี้ยนเป็น เสี้ยนขนแมวนะครับ เต็มนะครับ เต็มผิวเหรียญนะครับ เพื่อกันการปลอมแปลงนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ เป็นเสี้ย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 น เป็นเส้นขนแมว หรือว่า บางคนก็เรียก สายฝนนะครับ การการปลอมแปลงได้ดีมากนะครับ ทั่วเหรียญเลย ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็ เขียนคำว่าหลวงพ่อรวยอัคคสาโลนะครับ ข้างล่าง เขียนที่ระลึกกฐิน สองห้าหกห้า นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นยันประจำตัวหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อรวย ตอกจมลงไปนะครับ เป็นยันตอกจม ทางวัดจัดสร้างเองนะครับเหรียญรุ่นนี้ สร้างน้อยมากนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สวยงามทำออกมาได้สวยงามมากครับ ครับถ้าใครชอบ คลิป แบบนี้นะครับชอบชื่นชอบเกี่ยวกับพระเครื่องก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำ เหรียญรุ่นอื่นๆมาให้ได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ